ไม่ล็อกเรา โอเคสวัสดีครับวันนี้อยู่กับ ช่อง Racing Record Channel นะครับวันนี้เรามาในแนว Enduro กับ เอ่อโอ้ยเหนื่อย วันนี้แก๊ง ที เค Enduro ครับมากันสองคันมาสำรวจทาง เรียกว่าเขาเขาดอนเกตเนาะ ไม่รู้ว่ามันเป็นอำเภอโชคชัยหรือคอนบุรี ขับมาจากบ้านไกลเกือบยี่สิบโลครับ เพื่อมาสำรวจเส้นทาง เดี๋ยววันหลังเราต้องพา แก๊งเราที่เคดูโร เนาะ มา ระเบิดความมันกัน โอ้ยังดีทาง มีหินด้วย โอ้ เมื่อกี้ขับเข้าไปจน สุดทางแล้ว ทางไม่ค่อยไกลมากครับ มันมีหลายซอย ไม่รู้ว่าจะไปซอยไหนไม่ใช่คนในพื้นที่ก็เลย มั่วไปหมด ตรงไปตรงไป เพิ่งมาครั้งแรกจำไม่ได้ต้องดูลาย ดูลายยางรถที่อยู่กับพื้นเอา เดี๋ยวออกผิดทาง โอ้ ได้อยู่ทางนี้ ฝนมันตกบ่อยมันก็เลยนุ่มนิ่มทาง ไปดูข้างบนก่อนไหมล่ะ ไปดูจังหน่อยป่ะ สำรวจทางอีกแล้ววันนี้ มากันสองคันตอนเที่ยง แดดไม่ค่อยร้อน วันนี้มีเมฆซะส่วนใหญ่ เขาบอกว่า ทางนี้มันจะไปออกดะแรงเพราะตอนขึ้นมาถาม ชาวบ้านแถวนี้นะครับ บอกเขาอยู่ว่าผมขอขับเล่นหน่อยเด้อวะ เดี๋ยวว่ากัน <laughs> วันนี้ผม อยู่กับลูกชาย คันใหม่นะครับ เป็นรถโซนิก เพิ่งทำยังไม่เสร็จดีเลยโช้คหน้ายังเป็นโช้คเดิมอยู่ยังไม่ได้ดัดแปลงก็เลย เวลาจะจ้ำเนินหรือลงหลุมต้องระวังหน่อย เพราะของเดิมโช้คมันเล็กเนาะ อันนี้จริงตรงนี้เราอยู่บนเขาเลยนะครับเนี่ย เขาหรือที่ที่ราบสูงมั้ง สูงพอสมควรนี่ตามืดหลังวัด สปาร์คน้ำเงินตัวจี๊ด พอยัง ทางมันก็ตรงไปเรื่อยๆหรือมั้งนี่ มีแต่ป่ามันเว้ย ไปวนๆกลับไปหาดูทางฝั่งนู้น วันนี้ทางนี้เฮ้ยทางไหนวะ ไปดูไหม ออกก่อนเลย <laughs> โอ้ยผู้สาห์มาอย่างดี <laughs> เอา จับอีก <laughs> ผู้สาห์มาอย่างดี โอ้ไม่รอเลย แม่อุตส่าห์พุ่งเข้ามากันอย่างดีทางตันเฉย นี่แหละครับสำรวจทาง <laughs> อุตส่าห์ขับเข้าไป <laughs> เอา โอ้ยเข้าเกียร์ผิดอีก โอ้ แม่ โคตรซิ่ง แม่ก็ได้หมวกกันน็อกก็ใหม่ไว้อย่างเท่ว่ะ น่ะน่ะทำอะไรวะ โอ้บรรยากาศอย่างดีเลย บรรยากาศดีมากครับ เฮ้ยเดี๋ยวมันมีซอยน้อยๆลงฝั่งซ้ายอยู่เดี๋ยวลองลงไปดู ตอนนี้เราจะลงเขานะครับ ไปดูนี่ก่อนไป เรามีกล้องเราต้องถ่ายเก็บบรรยากาศ เผื่อข้างหน้ามันจะเอ๋ โอ้ ไม่ได้แล้วโชคเดิม แข็งมากครับ สุดทาง มาดูเนี่ยจะได้รู้ ว้า โชคหลังได้อยู่แต่ว่าโชคหน้าไม่ได้เลย หรือน้ำมันโชคมันจะน้อยไปหน่อยมันเลย แข็งปักเลย เด้งทีแบบลงสุด ว้า ไหนซอยวะ อันที่จริงทางมันไปได้ไกลมากนะแต่ว่าเอาไว้รอบหน้าถ้ามาหลายๆคันเราค่อยเข้าไปลึกๆ รถมีรถจอดขวางไปไม่ได้แล้ว เมื่อกี้ว่าจะเข้าซอย อันเมื่อกี้แหละแต่ว่ามีรถมอเตอร์ไซค์จอดขวางเราก็เลย ไม่ไปดีกว่า วันหลังต้องแบบไปให้สุดทางเลย ว้า มาสองคันก็มันได้นะ กลับทางเดิมเนาะออกซ้ายดิ ไปซ้ายไปซ้ายกลับทางเดิมดีกว่า เขากลับทางเดิมดิ เออแรงทั้งวันสปา โอ้ ไม่ไหวไม่ไหว ไปเดิน โอ้ เฮ้ย ไปเลยแล้ว ไปฝั่งนี้ไป ฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนั้นหมาไล่กันได้เลย ลงเดินลงเดินลงเดินโอ้ย โอ้โห ตอนมาเรามาฝั่งนั้นครับ โดนหมาไล่ตะคุม <laughs> ว้ายน้ำ ว้าว เบรกไม่อยู่ก็ต้องปล่อยครับ โอ้มีทางให้เล่นเยอะเลยว่ะ ต้นข้าวเขียวสวยแถวนี้ เออลุงโอ้โห ไปว่ากันนะลุงเด้อ แม่แกกระจอเต็มทางเลย เอาอีกว้าว โอ้ ไปไงต่อที่นี่ โอ้ดินเต็มหลังแล้วมั้งเนี่ย โอ้ถ้ามากันทั้งกลุ่มน่าจะมันน่าดู วันนี้เรามาสำรวจทางก่อนเดี๋ยววันหลังต้องพาทีมงานมาเยอะๆ เฮ้ยไม่ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวถามลุง อันนี้ไปออกถนนได้ไหมครับ ไม่ได้เนี่ยอ๋อครับ <laughs> แม่ เกือบเละ เนี่ยครับทางเราไม่เคยมาเราก็ ขับไปก็ถามชาวบ้านไป ไปทางไหนนี่ เอาดับทางไหนครับบ้าน ตอนเองมาเองมาทางไหน เออครับมันเดินไปแล้ว แหมดีตลอดทาง สนุกสนานกันไปครับ สำหรับ ที เค Enduro โอ้โหต้องพูดบ่อยๆชื่อเรา จะได้ติดหูคนดู โอ้ กลุ่มเรามันจะมีสปาร์ค ตัวจี๊ดอยู่สองคัน มีไอ้นี่คันน้ำเงินแล้วก็วาย อ้าวขี้โคลน โอ้สายเป็นงูเลย ของไลบี้มัน โอ้ขับยากเลย อ่า ดูเดือดเร้าใจ ว้าขี้วาย ฮะ บ้านใคร บ้านใคร
ไปออกบ้านยาย
อ๋อ ไปนี่แหละ โอ้คือสิ่งทำไม วายหลุม เกือบ เกือบเปลี่ยนเลนไม่ทัน ขับใกล้กันมากไม่ค่อยได้ครับ ถ้าตามหลังกันหินจะกระเด็นใส่กัน เฮ้ยพ่อหนุ่มหลบหน่อยเว้ย แม่คันหน้ามันพลิ้วไหวจริงวะ โอ้โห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  ว้าว โอ้โห มันคือโหด โอ้ย โอ้ดินเต็มหลัง อามบีมไป โอ้ช่วงนี้มันใช่ไหมเลย ไป เฮ้ยเกือบชนตูดเลย โอ้ ดูเดือดดูเดือด โอ้ โอ้โคตรมันวันนี้ เฮ้ยมาทั้งกลุ่มไม่เห็นมันขนาดนี้วะ เอื้อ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 อีกแล้ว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  ว้าว โอ้ชกหน้าไม่ไหวแล้ว หมดแล้วชกหน้าลงทีไรต้องจำสุดทุกทีเลย ต้องไปทำใหม่แล้ว เป็น งานแรกแต่ถือว่าผ่านไปด้วยดี โซนิก ลูกรักของพ่อนะ พูดมากไปผมเนี่ยเฮ้ย โอ้มันคือขับโหดแท้